มัยก่อนนะก็คือว่าเออร่างกายไม่มีอะไรเลยส่วนมากก็ลงโลงเผา ลงโลงฝังแค่นั้นจบ แต่เปรียบเทียบกับสัตว์แล้วมันไม่ใช่หมูตายอย่างเงี้ยยังได้เนื้อมากินอย่างเงี้ย
เขาจะเอา เหรอคะ
เออฮะ
เขาจะเอามาเอาร่างเราไปเข้าห้องผ่าตัดด้วยเหรอคะ
ใช่ก็ผ่าไงก็ก็เอาอวัยวะไปไง ก็ผ่าไว้ว่าแต่พอเสร็จอ่ะเขาก็จะปิดเก็บให้หมด เออแค่นั้นแหละ เขาก็จะเอาอวัยวะเราไปไงไปเพื่อให้คนอื่นเนี่ยอย่างสมมติคนเนี้ยประสบอุบัติเหตุ แล้วเอ่อประมาณว่าดวงตาเกิด ไม่โอเคอย่างเงี้ยแต่ว่าตาเขายังอยู่ในแต่ว่าต้องเอาออกเพื่อเปลี่ยนดวงตาใหม่เขาก็จะเอาดวงตาเราไปให้แทนคนนั้นเนี่ย แต่เขาก็จะไม่เอ่ยชื่อนะว่าเขาก็จะไม่บอกกับคนที่ได้รับว่าเราเป็นใครอ่ะ เออส่วนใหญ่เขาจะปิดเป็นความลับเพราะจะได้ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันเออ มีมันมีแต่แค่เราไม่รู้ไงบางทีเราไม่รู้อย่างบอกว่าเออเป็นอวัยวะบริจาคไงมันอาจจะคือแบบเนี่ยแหละก็คือคนที่เสียชีวิตเขาบริจาคไว้เขาอาจจะฟรีซไว้ให้มันแบบยังคงสภาพดีอยู่เพื่อเอาไปใช้กับคนที่ต้องการเนี่ย เออ จ้ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็จะมาเอาไป เขาก็จะมาเช็คเขาเช็คก่อนนะไม่ใช่เขาจะเอาไปหมดทั้งตัวด้วยนะเขาก็จะเช็คก่อนเอ๊ะตรงนี้ได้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 อ่ะ มันจะมีอวัยวะบางอย่างที่สามารถ ถ่ายเปลี่ยนกันได้คือเปลี่ยนกันได้อย่างดวงตาอย่างเงี้ยได้อยู่แต่บางทีถ้าเกิดตับไตอะไรให้ไปข้างในอ่ะเครื่องในข้างในนี่ก็ต้องดูก่อนว่ามันเข้ากันได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้อ่ะ แค่นั้นแหละ โอ้ มีอะไรหรอกเธอกลัวทำไมตอนนั้นถ้าเกิดตายแล้วมาผ่าเธอก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
กลัว
เราไปอยู่โลกใหม่แล้ว
ไม่ใช่หนูกลัวเวลาตอนเผามันจะดูน่ากลัว
ไม่เขาไม่ดูไง ส่วนใหญ่ถ้าเกิดครอบครัวเขารู้ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ดูแล้วคือเขาก็จะมาดูก่อนน่ะ ก่อนก่อนที่เขาจะเอาไปอ่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ดูแล้ว ส่วนใหญ่คนพวกนี้ก็เตาเผาน่าจะเป็นเตาเผาไฟแบบไฟอ่ะใช้ไฟเอาที่ไม่ใช่เตาแบบเอ่อเตากองฟอนน่ะกองฟอนก็คือที่แบบมีมีพลุงวงช้างไว้ติ้ว นั่นแหละแล้วก็เผา ให้เราเห็นเลยว่าโลงโดนเผาอ่ะ เนี่ยเขาเป็นตู้เผาไฟแล้วเดี๋ยวนะ เนอะ ไม่มีอะไรหรอกเธอ เธอก็ไม่ต้องมาดูดิ ดีไม่ดีเขาก็ให้โบะน้ำมะพร้าวตั้งแต่ตอนที่จะก่อนไปแล้ว บางคนไม่เคยใช่ไหมครูเคยตอนปู่อะ ไปโบะแล้วก็ต้องลดลด น้ำมะพร้าวอะ
รดน้ำแล้วก็เอาเหรียญใส่
เออ เออเออครูไม่สะโอ๊ยอันนั้นสัปเหร่อจัดการมีหน้าที่แค่มาลดแล้วก็แห่ขึ้น โบะโบะอย่างเงี้ยแล้วก็ โบะตรงหน้า
โบะตรงหน้าแล้ว
มันไม่
โอ้ยอย่าพูดเลยเดี๋ยวเสียวเดี๋ยวเสียวเดี๋ยวหลอนอีกตอนกลางคืนมาเดี๋ยวหลอนนะเห็นภาพโบะมะพร้าวทั้งคืนอ่ะอ่ะโอเคมา
โอ้ยอย่าพูด
เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็นสะท้อนถึงว่าแบบเออคนเราอ่ะ ตายไปอ่ะก็เอาอะไรไปบ่ได้ ร่างกายก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยประโยชน์อย่างเดียวที่คงอยู่ไว้ก็คือความดีความชั่วเธอทำชั่วความชั่วเธอก็จะโดนเล่าลือไปสิบล้านเธอทำดีความ ดีจะโดนเล่าลือว่าง่ายคือคนเราอะเนาะปากมันไปไวอะเธอมัน ถ้าเธอทำดีปากเขาจะดี ถ้าเธอทำร้ายคนก็จะปาก เสียไปจนเธอ นะคะ เอออย่างล่าสุดอะเธอเห็นข่าวยังเมื่อเช้าครูอ่านอะไรนะลูกของตัวสรัญยูคนที่เสียชีวิตอะแล้วเขาไป ไปเดบิวต์ที่เกาหลีได้วงอะไรไม่รู้มันจะเป็นวงใหม่อะจำชื่อไม่ได้อะ แล้วพ่อมันเคยเคยไปเป่านกหวีดอะเกี่ยวกับทางการเมืองอะ แค่นั้นอะไอคนที่คอมเมนต์อะคือแบบลงแบบปุ้ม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  พ่อพี่ไหนว่าจะเริ่มไม่อยู่ต่างประเทศครูก็แบบเอา ขนาดพ่อตายไปแล้วนะพ่อตายไปแล้วคือพ่อเป็นคนทำ ความสิ่งที่เขาทำอ่ะมันก็ส่งมาถึงลูกหลานโดยที่ไม่รู้ตัวทั้งๆที่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำ พ่อเป็นคนทำเนี้ยเพราะฉะนั้นทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้ต้องระวัง นิดเดียวนะเธอโดนสาปไปเป็นจัดวะนะจำเต้าตายอ่ะคนมาเดี๋ยวนะ <laughs> เข้าใจกับเธอ เข้าใจว่าสาป
บ่เข้าใจ
จำเต้าตายอ่ะ คือจำไปเลยอะว่าคนที่เป็นจะอี้อ่ะ
เราทำอะ ไร ลามพ่อแม่
อย่างเวลาเธอไปแบบ บ้านพ่ออย่างคนบะเก่าอ่ะเวลาเขาเรียกชื่ออ่ะ เออ มันจะมาฮ้องชื่อแต่สมมติคนที่ชื่อแดงเนี่ยแปลว่าอะไรอย่างก็แดง แดง แดงนั้นเนี่ยแดงนันจริงๆชื่อเล่นชื่อแดงเฉยๆแดงแดงนันคืออะไรอู้ดังอู้เสียงดังเพราะนันนันอะนันภาษาเมืองแปลว่าอู้ดังอะ แดงนั้นเนี่ย
ครู
คือมีแดงหลายแดงจะมีฉายาแดงนั้นเนี่ย
ลุงหนูอ่ะพูดชื่อหนูผิดอ่ะ
แดงหม่วยอะ <laughs> อู้ไปเลยอะเออ เข้าใจก่อน เธอเคยได้ยินไหมคนเฒ่าเวลาเขาเรียกกันนะเขาจะมีฉายาห้อยท้ายอะเพราะชื่อมันจะซ้ำๆซากๆกันนะ
ครูแตงโม ครูแตงโม ลุงหนูเรียกชื่อหนูผิดเรียกชื่อว่าซันนี่
ซันนี่ก็ชื่อมันฮ้องยากไง เหมือนอันเดย์เมื่อวานครูครูอ้วนเรียกว่าอะไรนะซันซันเดย์
<laughs>
ครูยังงงว่าเป็นตัว A มันจะอ่านเป็นตัว S ได้แต่ใดเนาะครู
ใช่
ครู
ซันเดย์ครูงงฮะ มันจะซันได้ไหนนะ
เอ่อ ลุงมินนี่เรียกมินนี่ว่าซันนี่เหรอ
ซันนี่อ๋อ
ใช่
มินนี่ซันนี่
นะคะ
เหมือน teacher ไงเรียกชื่ออันเดก็เป็นอีกอันหนึ่งเลย
เป็นว่าอะไรเหรอ
แอนดีเหรอ
อันดี
แอน
อ๋อ ไม่สำเนียง
อัน
ยาอยากจำได้ไหมครูอ้วนเรียกชื่อเธอว่าอะไร
เขาเป็นงั้นหรือเปล่า อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราพักนะคะวิชาต่อไปสุขะเข้าด้วยนะคะเดี๋ยวครูปุ้ยจะเข้าเช็คนะลูก
เขาตั้งนานแล้ว
เออเข้ารอเลยนะคะเข้ารอเลยนะคะ
ว่าเรียกฉันว่ายา อุตส่าห์เติมตัวเฮดแล้ว
ใช่ค่ะ
เอออ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวครูไปก่อนนะจ๊ะ see you in ภาคบ่าย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ภาคสุดท้ายเจอกันจ้ะ
และกินชอบบ่ายด้วย
บ๊ายบายจ้ะเดี๋ยวครู
บุยบายบาย
จะให้ครูปิดห้องนี้เลย
ชอบใช่ไหมปักธูปเคารพศพให้ด้วยนี่แถมให้สองดอกนะเอาไปอีกดอก ชอบใช่ไหม อายืนขำขำมากป่ะ ขำมากเนี่ยทำเป็นมาส่งหัวใจ เต้นไก่ใส่เลย คือบางทีพอมีคลิปแบบนี้ออกไปเนี่ยจะมีคอมเมนต์ประมาณว่าพี่เขาไม่ได้ซ้ำเขาอาจจะแค่ทักทายเป็น เอฟ ซี พี่อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี หรือว่าเขาจะซ้ำนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดไมค์สื่อสารกันนะครับแต่สิ่งที่รู้แน่ๆก็คือเขาอ่ะซ้ำมาก่อนนะเพราะฉะนั้นผมก็แค่ซ้ำคืนแค่นั้นเองนะฮะเราจะไม่มีการแบบจบเกมแล้วเชิญไปด่าอะไรอย่างนี้นะคือคนที่มีความคิดอ่ะเขาจะไม่ทำกันแบบนั้นนะครับจะจบแค่ในเกมเท่านั้นนะฮะ
Okay.
อ้าวแล้วรอบนี้กลับมาเจอกับทีม D-Dog อีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้อาจจะเป็นเพราะว่า คะแนนอยู่ต้นตารางเหมือนกันเลยถูกจับคู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้ผมเหลือมีด
และตอนนี้ยอดไลค์ของคลิปโมโคก็เกือบถึง สามหมื่น ไลค์แล้ว แต่ด้วยความที่ว่ามีผู้ติดตามขอเข้ามากันเยอะมาก ขอทุกวันเลยว่าอยากจะดูคลิปโมโคแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องรอให้ถึง สามหมื่น ไลค์ก็ได้ ไปดูกันเลย คือจริงๆแล้วอ่ะพี่ก็กะจะตั้งไว้แค่ สองหมื่น แหละ แต่กลัวคนกดไม่ถึงไงก็เลยขอมากๆไว้ก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยไปดูกันเลยกับอดีตของโมโคที่ไม่ได้มีในเซิร์ฟไทย เนื้อหาอาจจะมีความรุนแรงบ้างนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน เมื่อนานมาแล้ว โลกของเราเต็มไปด้วยสงคราม มีผู้คนบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมาก สงครามได้กินระยะเวลายาวนาน จนกระทั่งปี สองพัน ได้มีองค์กรลับขนาดใหญ่ชื่อว่า Horizon เข้ามายุติสงครามด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ทำให้เราได้มีที่อยู่อาศัย มีอาหาร ได้สวมใส่เสื้อผ้าดีๆ แต่ก็ต้องแลกกับ ชีวิตที่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมตลอดเวลา ชาวเมืองทุกคนจะถูกฝังชิปเพื่อคอยดูพฤติกรรมไม่ว่าเราจะทำอะไรที่ไหน เราไม่มีอิสระ บางครั้งก็มีผู้คนถูกโฮไลซอนลักพาตัวไปอย่างปริศนา และเราไม่เคยเห็นคนเหล่านั้นได้กลับมา บางก็ว่าถูกนำไปปล่อยที่เกาะร้าง บางก็ว่าถูกนำไปทดลอง Horizon มองพวกเราไม่มีค่า แต่มันไม่ใช่ เราทุกคนต่างมีคุณค่าในตัวเอง พวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินชีวิตใครว่า คนไหนจะได้อยู่ คนไหนจะต้องไป เราควรมีสิทธิ์เลือกทางเดินของเราเอง และฉันต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ฉันชื่อว่า โมโค ออเทกา เรื่องราวของฉันมันไม่ได้สวยหรูเหมือนกับเทพนิยายหรอกนะ เธออยากจะฟังหรือเปล่าล่ะ งั้นก็ขอไลค์คนละหนึ่งทีจะได้มีภาคต่อไง ครั้งนี้ขอ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไลค์ก็พอแล้ว ย้อนไปหลังองค์กร Horizon ได้ก่อตั้งขึ้น หนึ่งปีถัดมาตัวฉันก็ได้ลืมตาขึ้นบนโลก ฉันเกิดมาพร้อมกับมันสมองที่อัจฉริยะกว่าเด็กทั่วๆไป แต่ในเวลานั้นก็ยังเกิดสงครามอยู่ ฉันได้รับรู้ว่าครอบครัวของฉันไม่พร้อมที่จะมีลูก พ่อของฉันอยากย้ายไปจากเมืองนี้กับแม่แค่สองคน แม่ของฉันไม่เห็นด้วย พวกเขาทะเลาะกัน แต่แม่ก็เลือกที่จะอยู่กับฉัน พ่อทอดทิ้งพวกเราไป แม่กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำงานหนัก ไม่มีเวลาดูแลฉัน และความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ก็ค่อยๆห่างออกจากกัน จากนั้นฉันจึงได้ทดลองและฝึกการเขียนโปรแกรมเพื่อคลายความเหงาและความเจ็บปวดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งตอนที่ฉันอายุได้สิบขวบ คนของ Horizon ได้มาหาที่บ้านของฉัน จะเป็นไปได้ยังไงล่ะคะ ลูกของฉันน่ะยังไม่เคยเข้าเรียนเลย เธอจะทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ
แต่จากรายงานของเรา ลูกสาวของคุณน่ะได้ทำการแฮ็กเข้าระบบวงจรไฟฟ้าทั้งหมด จึงเป็นเหตุทำให้ไฟดับครับ พวกเราจึงมายื่นข้อเสนอให้ส่งลูกสาวของคุณเข้ามาอยู่ในโครงการเด็กอัจฉริยะของเรา ถ้าเธอทำสำเร็จ เธอจะได้เข้าทำงานที่โครงการหลักเลยนะครับ มันเป็นโอกาสของชีวิต อยากให้คุณแม่ลองไปตัดสินใจดูนะครับ
หลังจากที่คนในองค์กรได้กลับไป ตอนนั้นฉันคิดว่าแม่คงจะภูมิใจในตัวฉัน แต่เปล่าเลย คิดว่าตัวเองเก่งมากหรือไงที่แฮ็กเข้าไปใน Horizon ได้อะ นั่นเป็นครั้งแรกที่ความสัมพันธ์ของเราเริ่มมีรอยร้าวหลังจากที่พ่อได้จากไป โอกาสที่ดีของชีวิตเหรอ แกนั่นแหละที่เป็นคนทำร้ายชีวิตของฉัน หนูขอโทษค่ะแม่ หนูไม่ได้อยากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณแม่ ไปเข้าร่วมการทดสอบซะ ดูแกกระตือรือร้นที่อยากจะออกจากที่นี่อยู่แล้ว ก็ไปเถอะ และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่แม่แสดงความรู้สึกออกมา ฉันเข้าร่วมการทดสอบ ฉันพยายามอย่างหนัก แต่มันก็ไม่ผ่าน แม่ไม่พูดอะไรกับฉันสักคำ แม่ทำงานหนักขึ้นเพื่อส่งฉันเข้าเรียน การตั้งใจเรียนคงเป็นแค่หนทางเดียวเพื่อแสดงความกตัญญูของฉัน ที่โรงเรียนทำให้ฉันได้รู้จักกับลีโอนาร์ด เขาเป็นเด็กอัจฉริยะเหมือนกับฉัน เราจึงได้เข้าเรียนด้วยกัน ลีโอนาร์ดเขาจะคอยช่วย ช่วยสอนฉันเสมอ ครอบครัวของลีโอนาร์ดเสียชีวิตเพราะสงครามไปทั้งหมดแล้ว เหลือเพียงแค่ตัวเขาคนเดียว เงินที่แม่ส่งมามันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก วันหนึ่งที่ฉันป่วย เราไม่มีค่ายารักษา ลีโอนาร์ดจึงตัดสินใจขโมยกระเป๋าตังค์จากเด็กบ้านรวยคนหนึ่ง แต่แล้วเขาก็ถูกบอดี้การ์ดของเด็กคนนั้นจับตัวเอาไว้ได้ เด็กชายคนนั้นไม่ถือสา เขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนให้กระเป๋าตังค์ไปเอง และขอให้ปล่อยตัวลีโอนาร์ด เขาอาสาที่จะซื้อยามาให้ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เราได้รู้จักกับเอ็ดมอนด์ เขาเป็นคนใจดี ชอบช่วยเหลือผู้คน และมักมองโลกในแง่ดีเสมอ พ่อแม่ของเขาได้ทำงานในองค์กรโฮไลซอนจึงทำให้มีฐานะ เอ็ดชวนพวกเราไปที่บ้าน เขาดูแลเราอย่างดี เราได้รับความช่วยเหลือจากเอ็ดทำให้เรามีที่อยู่อาศัยและที่ติวหนังสือกัน ลีโอนาร์ดฝึกฝนทักษะให้ฉันจนชำนาญ พวกเราทั้งสามคนสนิทสนมกันมากขึ้น
จากนั้นแม่มดก็ได้ตะโกนว่าลาพันเซลปล่อยผมเธอลงมา จากนั้นแม่มดก็ได้ปีนผมเธอขึ้นไปบนหอคอย
โห ฟังแล้วดูท่าจะเจ็บหัวน่าดูเลยนะ ทำไมเธอไม่ใช้บันไดปีนไม่ก็ใช้เวทมนต์ล่ะ
เออ ก็จริงนะ
มันก็เป็นปกติของพวกเหล่าร้ายอยู่แล้วล่ะ ที่จะใช้ประโยชน์จากผู้คนเพื่อทำให้พวกมันน่ะรู้สึกว่ายิ่งใหญ่กว่า
อ้าวลีโอกลับมาแล้วเหรอ ฉันนึกว่านายจะไม่ชอบพวกเทพนิยายซะอีก
ฉันไม่ได้ชอบสักหน่อย กฎวิทยาศาสตร์อ่ะมันเหนือทุกสิ่งต่างหากล่ะ
แต่ฉันว่าบ่อยครั้งที่วิทยาศาสตร์มันดูคล้ายกับเวทมนต์เลยนะ
มันไม่มีเวทมนต์ไหนหรอกที่จะมาช่วยเราอ่ะ ผิดแล้วล่ะ เวทมนต์คือเทคโนโลยีที่เหนือกว่าที่เราจะเข้าใจ เอาล่ะพอได้แล้วให้โมโคทำการบ้านซะ ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ จริงเหรอ นี่เธอเป็นคนเขียนมันทั้งหมดจริงๆเหรอเนี่ย โคตรเจ๋ง
มันเหมือนกับเวทมนต์เลยใช่ไหมล่ะ โมโคน่ะ เป็นแม่มดน้อยของพวกเรายังไงล่ะ
ตั้งแต่นั้นมานั่นก็เป็นชื่อเล่นของฉัน วันหนึ่งเราได้ยินพ่อแม่ของเอ็ดคุยกันว่าเพื่อนสนิทของเขาเป็นสายลับจากอีกฝ่ายหนึ่งที่ชื่อว่าแมมบาส คนนั้นชื่อว่าซูซูกิโซโนโกะ เอ้ยหยอกหยอกเขาชื่อว่าซูซูกิฮารุมะ เขาได้ใช้ประโยชน์พ่อแม่ของเอ็ดเพื่อเข้าถึงข้อมูลของโฮไลซอน และดูเหมือนเอ็ดจะนับถือคุณซูซูกิเป็นอย่างมาก ข้อมูลที่เขามีอาจจะทำให้โฮไลซอนชนะสงครามเลยก็ได้ พวกเราจึงได้คิดวางแผนที่จะแฮ็ก คลิปนี้ ทำตามคำเรียกร้องของผู้ติดตาม แต่ยายเนี่ยชอบจะมาจุ้นจ้านซะเหลือเกิน แถมยังปากดีจัดๆอีกด้วย ผมกับเธอไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ เฮ้ย แค่คิดว่าจะต้องอยู่กับเธอตลอดซัมเมอร์นี้ก็เซ็งแล้ว ผมก็เลยเดินออกมาระหว่างที่พวกเรากำลังตั้งแคมป์กันอยู่ และระหว่างที่ผมกำลังเดินไปบ่นไป จู่ๆก็มีอุกกาบาตตกลงตรงหน้าผม เฮ้ย นี่มันดาวเทียมหรือกระสวยอวกาศหรือว่าฮอนคูกันแน่เนี่ย ขณะที่ผมพยายามจ้องมองไปยังของที่อยู่ข้างใน ก็มีวัตถุประหลาดมาเกาะที่ข้อมือผม
แหม บังเอิญจังนะ เกาะแขนซ้ายซะด้วยทั้ง ๆ ที่ตัวเองถนัดขวา
ผมตกใจและพยายามจะแกะมันออก แต่เหมือนจะไปโดนกลไกของมัน แล้วจู่ๆ ผมก็มีไฟลุกท่วมตัว พอตั้งสติได้ ผมเลยลองปล่อยลูกไฟเพื่อทดสอบพลัง แต่กลายเป็นว่าทำให้ไฟลุกทั่วป่า ปู่แม็กและเกวนรู้สึกผิดสังเกตจึงออกมาตามหาผม และพบผมในสภาพที่เป็นสัตว์ประหลาดเพลิง ปู่แม็กบอกให้ผมดับไฟโดยให้มันหักล้างกันเอง เมื่อไฟสงบแล้ว พวกเราได้มาปรึกษาหาวิธีที่ทำให้ผมกลับคืนร่างเดิม ปู่แม็กบอกว่าตอนนี้ผมกลายร่างเป็นเอเลี่ยน และในทันใดนั้น ผมกลับคืนร่างเดิม ปู่แม็กเกรงว่าการที่ผมได้นาฬิกานี้มา มันจะล่อให้มีเพื่อนมายืม เอ้ย มันจะล่อให้พวกมนุษย์ต่างดาวเข้ามาโจมตีเพื่อมาแย่งชิงออมนิทริกไป ผมพยายามแกะมันออกอีกครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะว่ามันเชื่อมกับ ดี เอ็น เอ ของผมไปแล้ว ปู่แม็กจึงบอกให้ผมลองฝึกใช้ให้เป็น เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเอง ผมได้ลองแปลงร่างเป็น ผมได้ลอง ผมได้ลอง อ้าว โทรศัพท์เป็นไรเนี่ย ตอนแรกคิดว่าคลิปเสีย ผู้ชมก็เป็นเหมือนกันใช่ปะ อืม ไม่มีตังค์ซื้อเครื่องใหม่ซะด้วยสิ งั้นก็ต้องใช้แอป Nox Booster ซึ่งภายในแอปเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่จะช่วย boost แรมโทรศัพท์ เครื่องที่ชอบค้างบ่อยๆ ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยปิดแอปที่เปลืองพลังงานออกไป จึงทำให้โทรศัพท์กลับมาใช้งานได้รวดเร็วทันใจอีกครั้ง อะไรนะ ขอเร็วกว่านี้อีก งั้นลองใช้ฟังก์ชันลบไฟล์ขยะดูไหม มันจะช่วยเพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลให้มากขึ้น ทำให้เครื่องเบาลง เครื่องก็จะได้ทำงานไม่หนัก จะได้ไม่ต้องมาบ่นว่าเมมเต็มอยู่บ่อยๆด้วย แล้วถ้าหากเครื่องร้อนเกินไป แอป Nox Booster ก็มีฟังก์ชันช่วยลดอุณหภูมิ ซี พี ยู ด้วยนะ แม่ทำได้ทุกอย่างจริงๆ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอื่นอีกเยอะแยะเลย ที่ทำให้โทรศัพท์ทำงานได้เร็วขึ้น เหมือนเราได้กลับไปใช้เครื่องใหม่อีกครั้ง ทีนี้ก็ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยใช่ไหมล่ะ สามารถดาวน์โหลดแอปได้ที่ Play Store โดยพิมพ์ค้นหาคำว่า Nox Booster แล้วกดติดตั้ง หรือจะดาวน์โหลดผ่านลิงก์ที่อยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะ ลองใช้แล้วดีก็มาให้คะแนน ห้า ดาวด้วยล่ะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอป Nox Booster มาใช้กันนะ ผมได้ลองแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนทั้ง สิบ ตัว ไม่ว่าจะเป็น Heat Blast มนุษย์เพลิงที่มีพลังความร้อนสามารถใช้ไฟลอยตัวได้ Diamond Head ที่มีผลึกคริสตัลสามารถสะท้อนการโจมตีของลำแสงได้ Accelerate ที่เคลื่อนไหวได้เร็วมากๆ จนถึงขั้นวิ่งบนน้ำได้ แต่พลังของเอเลี่ยนอยู่ได้เพียงแค่ สิบ นาที ตัวผมก็จะกลับคืนร่างเดิม และมี cooldown หน้าปัดจะเป็นสีแดง อยู่ในสถานะชาร์จพลัง ระหว่างนี้ผมจะใช้งานมันไม่ได้ ผมชอบใช้พลังเอเลี่ยนเพื่อไปเล่นสนุก แกล้งเกวน หรือทำตามใจตนเองเท่านั้นแหละ แต่ปู่แม็กบอกว่า
พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นผิดเรื่องแล้วปู่ เมื่อเราได้รับพลังระดับจักรวาลขนาดนี้ ผมควรเอามันมาใช้เพื่อปกป้องและช่วยเหลือคนอื่น ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ฉันกำลังจะจมน้ำ ได้เวลาฮีโร่ แปลงร่างเป็นลิปจอล นี่มันฉลาม เออ ชุดเหมือนแค่นี้แหละ เอาล่ะ ภารกิจสำเร็จแล้ว มันจึงทำให้ผมได้รู้จักความหมายของฮีโร่อย่างแท้จริง ผม ปู่แม็ก และเกวนได้ออกผจญภัยและช่วยเหลือผู้คนไปพร้อมๆกัน เราเผชิญหน้ากับพวกเหล่าร้ายมามากมาย ทั้งพวกที่มาจากอวกาศเพื่อจะมาแย่งชิงออมนิทริก ศัตรูคู่อริอย่างเควิน รวมถึงจอมเวทเฮก การต่อสู้ทำให้เรารู้ว่าเกวนมีพลังแฝงสำหรับการใช้เวทด้วย มันชักจะแปลกๆแล้วสิ ทำไมตระกูลของเราถึงได้เกี่ยวข้องกับพวกเอเลี่ยนขนาดนี้ ปู่แม็กไม่ยอมบอกอะไรกับพวกเราเลย ผมรู้แค่ว่าปู่แม็กเคยเป็นช่างประปาก่อนเกษียณ แถมสัญลักษณ์ของช่างประปาก็เหมือนกับหน้าปัดของออมนิทริกด้วย แต่เหมือนว่าตอนนี้ข่าวที่มีฮีโร่ปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือผู้คนจะเป็นที่พูดถึงกันมากขึ้นนะ เราเนี่ยชักจะดังใหญ่แล้ว ตัดไปยังยานอวกาศลำหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้ามาที่โลก เจ้าของยานมีชื่อว่าวิลแก๊ก
หน่อยแน่ เจ็บใจนัก ยานอวกาศที่ข้าไล่ล่ามา ดันยิงเลเซอร์ใส่ข้ามาซะได้ ข้าจึงต้องรักษาร่างกายมาเป็นเดือนๆ แถมก่อนยานนั้นจะระเบิด มันได้ส่งออมนิทริกไปยังโลกอีก ไอ้มนุษย์คนนั้นมันบังอาจขัดขวางการครอบครองจักรวาลของข้า แถมยังเอาไปใช้เป็นฮีโร่งี่เง่าอะไรนั่นอีก ข้าจะต้องไปจัดการมันให้ได้
เฮ้ย ผมสะดุ้งตื่นตอนดึก
เป็นอะไรหรือเปล่าเบน
ผมฝันถึงเอเลี่ยนรูปร่างหน้าตาน่ากลัว ดูน่าขยะแขยงเป็นบ้าเลย อันนั้นมันคือนายตอนส่องกระจกหรือเปล่าอ่ะ จะบ้าหรือไง มันเหมือนจริงมากๆเลยนะ แถมมันยังบอกว่ากำลังจะมาตามล่าผมด้วย